อาบน้ำให้ควายครับ โอ้ถุงทองนิดหน่อย เป็นถุงเงินครับพี่สาว แม่นซื้ออีเหลือง อืม อาบน้ำตัวยังบ่เที่ยงแดดออก พุ่น ถุงทองอยู่พุ่นลี่อยู่พุ่น หนาวอ่ะ บ่มีสระก็บ่ต้องย้านครับเลี้ยงควาย ว่าแต่มีน้ำ พุ่น เอา มัดใส่เสาไฟนี่แหละ มาเลี้ยงก็สิอาบให้มาอยู่ครับเขาคอก อืมหันหน้ามา เออ เหลืองหันหน้ามาเหลือง เหลืองหันหน้ามานี่เหลือง อืม เอา เปียกดีบ่ยังอ่าย่างมาใส่น้ำแล้วถุงทองครับ เอาเหลืองหันหน้ามาเออ ให้มีแห้งบ่บาดเนี่ย ย่างมาใส่น้ำเนี่ยเออ โอ้ยเย็นดีปะยัง เนาะ หน้าร้อนคือสิได้อาบดูวะ เอา เอาหันหน้ามา อืม ถุงทองถุงทองก็ไปรีอยู่บน เนาะ ถุงเงินคือบ่เปลี่ยนข้างนี่วะ หือหันมาแต่ข้างเดียวแท้ อ่าพ่อบาดนี้ เนี่ยโอ้ย จบคลิปแล้วได้ครับ